จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขอเชิญชมนิทรรศการ และร่วมลงนามเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า ภายใต้แนวคิด คนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรก No Stroke for All is by New Gen พร้อมชมนิทรรศการความรู้โรคหลอดเลือดสมองและตรวจสุขภาพเบื้องต้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ และสถานบริการสาธารณสุขทุกแห่ง และขอเชิญร่วมออกกำลังกายเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สะพานสราญวิถี อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ พร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ
รู้ไว ปลอดภัยสโตรก สโตรกหรือโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน เป็นภาวะที่สมองหยุดทำงาน เนื่องจากหลอดเลือดสมองแตก ตีบ หรืออุดตัน ส่งผลให้เนื้อเยื่อในสมองถูกทำลาย และการทำงานของสมองหยุดชะงัก ทำให้เกิดอาการทางระบบประสาทอย่างเฉียบพลัน ต้องนำส่งโรงพยาบาลทันที และต้องรักษาภายใน สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาทีเท่านั้น สัญญาณเตือนที่ควรระวัง F A S T FAST โดย FAST ย่อมาจาก F Face ใบหน้าและปากเบี้ยวเฉียบพลัน A Arms แขนขาอ่อนแรงหรือชาครึ่งซีก S Speech พูดไม่ชัด พูดไม่ได้ พูดไม่รู้เรื่อง นึกคำพูดไม่ออก นอกจากนี้ยังมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง ตามัวหรือตามองไม่เห็น ให้นึกถึง T Time รีบพาไปส่งโรงพยาบาล โดยเรียกรถพยาบาลเบอร์ หนึ่งหกหกเก้า เพื่อนำส่งโรงพยาบาลให้ทันเวลานะคะ แล้วใครบ้างล่ะที่มีโอกาสเป็นสโตรก กลุ่มเสี่ยงได้แก่ ผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง และโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วเราจะป้องกันสโตรกได้อย่างไร ป้องกันง่ายๆด้วย หก วิธี หนึ่ง ควบคุมระดับความดันโลหิตไม่ให้เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด สอง ควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ สาม ควบคุมน้ำหนักโดยค่าดัชนีมวลกายต้องน้อยกว่า ยี่ สิบห้า สี่ งดสูบบุหรี่และงดดื่มแอลกอฮอล์ ห้า ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และ หก พักผ่อนให้เพียงพอ หก วิธีง่ายๆ เพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง ปลอดภัยจากสโตรกสุดท้ายนี้ขอเชิญทุกคนร่วมกันตอบแบบสอบถาม ทดสอบความรู้ว่าเราเข้าใจเรื่องสโตรกดีแล้วหรือยัง สแกนเลยสแกนเลย อย่าลืมทำแบบทดสอบกันเยอะๆนะคะ